ทั้งหมดเนี่ย เขาแบ่งให้ ในราคา 400 บาท ขายยังไง ก็ได้ดีซะด้วยแล้วก็มีกำไร เนี่ยในวงการอย่างนี้ มันก็มีบางคน ก็ได้ของมา ในราคาพิเศษ ดังนั้นคนที่จะอยู่รอดในวงการพระเครื่อง บางที ได้ของมาฟรี บางที ได้ของมาในราคาพิเศษ แล้วก็ บางที ได้มา แล้ว นำไป ออกตัวได้ราคาดี นี่ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ วงการพระเครื่อง